เข้ามาสู่ห้องหนึ่งห้องนอนแล้วนะคะคุณผู้ชม ด้านหน้าประตูที่เราเข้ามานะคะ ก็จะเจอธรณีสูงประมาณ ห้าถึงสิบ เซนค่ะคุณผู้ชม นี่พอปิดประตูแล้วนะคะ ห้องนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ สามสิบสาม ตารางเมตรนะคะคุณผู้ชม เป็นขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะคุณผู้ชม ในส่วนฟังก์ชันของห้องน้ำเขาจะมีแบบพิเศษด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะพาไปชมอีกทีนึงค่ะ ในส่วนของพื้นนะคะในห้องนอนแล้วก็ห้องรับแขกตรงนี้เขาจะปูด้วยพื้นลามิเนตลายไม้ค่ะคุณผู้ชม ส่วนห้องน้ำนะคะก็คือจะเป็นกระเบื้องค่ะ ภายในห้องที่เขาให้มานะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะ fully furnished นะคะ ส่วนแอร์จะให้มาในส่วนของห้องนอนหนึ่งเครื่องค่ะคุณผู้ชม เรามาเริ่มในส่วนของด้านนี้ก่อนเลยนะคะ ด้านนี้นะคะคุณผู้ชม ครัวนะคะ มุมครัวเขาก็จัดมาให้เหมือนสองห้องนอนเลยค่ะคุณผู้ชม เคาน์เตอร์หรือบนหรือล่างเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ช่องในพื้นที่การวางตู้เย็นเนี่ยก็เท่ากันเลยค่ะ ในส่วนครัวก็เหมือนเดิมนะคะ มีพื้นที่ตรงนี้ที่จะใส่ไมโครเวฟนะคะ มีพื้นที่ชั้นเก็บของนะคะ แล้วก็ตู้เก็บของล่างนะคะ ส่วนตู้เก็บของบนมีให้หนึ่งตู้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีชั้นวางแบบสองชั้นค่ะคุณผู้ชม ส่วนปลั๊กนะคะเขาก็ support ไว้ให้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ผนังตรงนี้ทั้งห้องเลยนะคะ เขาจะทาผนังฉาบเรียบสีขาวค่ะคุณผู้ชม มุมด้านนี้ค่ะคุณผู้ชม เขาก็ให้โต๊ะทานข้าวมาแบบสองที่นั่งแบบนี้นะคะคุณผู้ชม รวมถึงชั้นวางมุมบริเวณนี้ด้วยนะคะ ที่เป็น standard ของทางโครงการให้มาค่ะคุณผู้ชม มุมนี้เลยนะคะ พื้นที่ฟังก์ชันของเขาจัดนะคะ เข้ามาเริ่มต้นด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นฝั่งของทานข้าว แล้วก็มุมโต๊ะครัว แล้วก็มุมรับแขก ส่วนด้านขวาก็จะเป็นที่พักอาศัยรวมถึงห้องน้ำด้วยค่ะคุณผู้ชม มาต่อฟังก์ชันตรงนี้เลยนะคะผู้ชม โซฟาที่เขาจัดให้ก็แบบสองที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ ส่วนระยะดูทีวีก็คือจะไกลนิดนึงนะคะ ทีวีอาจจะใหญ่ประมาณได้ประมาณสักห้าสิบนิ้วนะคะ ประมาณนี้ระยะประมาณนี้นะคะ ที่จัดไว้แล้วก็มีโต๊ะที่ให้มาด้วยบริเวณนี้นะคะ ส่วนชั้นวางด้านบนด้วยค่ะคุณผู้ชม ความสูงของห้องนี้นะคะ floor to ceiling จะอยู่ที่ สองจุดหก เมตรค่ะคุณผู้ชม มาต่อในส่วนระเบียงกันเลย มุมนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ระเบียงห้องนี้นะคะก็คือจะเป็น กระจกแบบ tempered glass นะคะ แล้วก็ส่วนขอบเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอบขาวค่ะคุณผู้ชม ระเบียงที่ให้มาก็ค่อนข้างที่จะจัดโซฟาวางด้านนอกได้สบายเลยนะคะ นี่ส่วนระเบียงนะคะ ก็จะเป็นกระเบื้องค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มี support ในส่วนของตรงนี้ค่ะ drain นะคะ ท่อ drain น้ำทิ้ง นี่บริเวณนี้นะคะ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตั้งเครื่องซักผ้าบริเวณนี้ได้เลยนะคะคุณผู้ชม มีปลั๊กให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของก๊อกค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของตัวระเบียงนะคะ ก็คือจะแขวนคอมเพรสเซอร์แอร์ไว้ด้านบนแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ แล้วก็ในส่วนของ นี่นะคะราวกันตกก็คือจะเป็นเหล็กค่ะ ทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันนะคะ มันจะเป็นเหมือนเชื่อมระหว่างห้องชั้นบนสู่ชั้นล่างอย่างเงี้ยนะคะ พื้นที่ของราวกันตกเป็นเหล็กทาสีขาวค่ะคุณผู้ชม ว้าว นี่เลยนะคะ ไปดูส่วนอื่นๆของห้องกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เราไปสู่ในส่วนห้องอื่นๆของในตัวห้องนี้กันต่อเลยนะคะ มุมด้านนี้นะคะที่เขาจัดไว้ที่บอกว่าพิเศษเมื่อกี้นะคะ เป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นเป็นกิมมิคเลยดีกว่าของในเครือ Q House นะคะคุณผู้ชม คือมุมนี้นะคะเขาจะแยกเป็นแบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะคุณผู้ชม นี่สามเหลี่ยมสามมุมแบบนี้มุมด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของโถสุขภัณฑ์อย่างเดียวค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะที่ให้ยี่ห้อของวิกเตอร์มานะคะกระเบื้องตรงนี้ก็จะปูสีดำแบบนี้นะคะ ตั้งแต่เขาเรียกว่าพื้นจรดฝ้าเลยค่ะ ปูไปให้เรียบร้อยนะคะ รวมถึงเครื่องระบายอากาศค่ะคุณผู้ชม <laughs> เรามาดูในส่วนของห้องน้ำมุมนี้นะคะ ฟังก์ชันตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ จะเป็นในส่วนของอ่างล้างมืออ่างล้างหน้ากระจกนะคะคุณผู้ชมที่ให้มาแบบพื้นที่แบบอ่าค่อนข้างที่จะฟิตนิดนึงนะคะ แบบว่าไซส์กระทัดรัดแบบนี้ แต่จริงๆแล้วในฉากกั้นตรงนี้เขาไม่ได้ให้มานะคะคุณผู้ชม จะมีธรณีกั้นเหมือนเดิมเป็น step เหมือนเดิม ตั้งแต่ประตูทางเข้านะคะ ทางห้องน้ำแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันด้านนี้นะคะก็จะมีประตูธรณีแล้วก็ส่วนธรณีตรงนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม มุมนี้จะไม่มีฉากนะคะ จะเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกันแบบกว้างเลยนะคะ แล้วก็จะมีฝักบัวให้นะคะ รวมถึง support ในส่วนของเอ่อสายไฟที่จะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของประตูนะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นประตูทางเข้าห้องนอนห้องน้ำนะคะ ประตูจะเป็นประตูไม้ลักษณะเดียวกันหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นไม้ขนาดที่มีความกว้างอยู่ที่ แปดสิบ เซนค่ะ สูงประมาณ สองจุดสอง เมตรเลยค่ะคุณผู้ชม มาสู่ห้องนอนกันบ้างค่ะคุณผู้ชม ด้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ฟังก์ชันของหนึ่งห้องนอนนะคะ ว้าว เรียกได้ว่าพื้นที่จัดเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม เตียงที่เขาให้มานะคะ ก็คือจะเป็นไซส์ขนาด หก ฟุตค่ะคุณผู้ชม แต่เขาให้แค่เตียงมาไม่ได้รวมฟูกนะคะคุณผู้ชม ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งขนาด กระทัดรัดมุมนี้เลยค่ะ มุมนี้นะคะ แล้วก็กระจก แล้วก็ตู้เสื้อผ้าแบบสามหน้าบานแบบนี้นะคะ แต่เปิดได้จริงสองหน้าบานแบบนี้ค่ะ ที่ไว้แขวนนะคะในส่วนนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะติด soft close เพิ่มเติมนะคะ เนื่องจากว่าตู้ที่เขาให้มามันจะไม่ไม่ใช่ soft close ดังนั้นเวลาปิดจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะค่อนข้างเสียงดังนิดนึงนะคะคุณผู้ชม ห้องนอนแบบสองห้องนอนก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยค่ะคุณผู้ชม มาดูในส่วนนู้นกันบ้างค่ะคุณผู้ชมนั่นคือกระจกระบายแสงนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ระบายแสง กระจกรับแสงค่ะคุณผู้ชม ซึ่ง มีในส่วนตรงนี้นะคะ ด้านนี้ด้านล่างที่เป็นช่องรับแสงธรรมดานะคะ แบบนี้นะคะ ด้านบนก็คือจะเป็นประตูอลู มิเนียมอบขาวแบบนี้นะคะ แล้วกระจกแบบ tempered glass นะคะ เพื่อที่จะเปิดไฟดูวิวตรงระหว่างส่วนกลางนั่นเองค่ะว่าจะเป็นวิวในลักษณะที่เห็นสวนนะคะ แล้วก็มุมสระว่ายน้ำค่ะคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการ The Trust หัวหินซอย ห้า ที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ หรือคุณผู้ชมท่านใดนะคะ อยากให้เราไปรีวิวโครงการไหน ในทำเลหัวหิน ชะอำเขาเต่าและปราณบุรี ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์หรือทาง Facebook Living in หัวหินค่ะสำหรับวันนี้เซกินิตยานิวงศาต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วล่ะค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ